พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป สอง คณิตศาสตร์ เล่มหนึ่ง
โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับการวัดความยาว บ้านอยู่ห่างจากบ่อน้ำ ห้าสิบห้า เมตร อยู่ห่างจากต้นไม้ เก้าสิบ เมตร บ้านอยู่ห่างจากต้นไม้มากกว่า บ้านอยู่ห่างจากบ่อน้ำกี่เมตร หนึ่ง มาทำความเข้าใจโจทย์กันก่อนนะครับ โจทย์กำหนดอะไร โจทย์กำหนด หนึ่ง บ้านอยู่ห่างจากบ่อน้ำ ห้าสิบห้า เมตร สอง บ้านอยู่ห่างจากต้นไม้ เก้าสิบ เมตร โจทย์ถามอะไร โจทย์ถาม บ้านอยู่ห่างจากต้นไม้มากกว่าบ้านอยู่ห่างจากบ่อน้ำกี่เมตร สอง วางแผนกันนะครับ บ้านอยู่ห่างจากบ่อน้ำ ห้าสิบห้า เมตร บ้านอยู่ห่างจากต้นไม้ เก้าสิบ เมตร บ้านอยู่ห่างจากต้นไม้มากกว่าบ้านอยู่ห่างจากบ่อน้ำกี่เมตร
ใช้การลบในการหาคำตอบ เก้าสิบ ลบ ห้าสิบห้า
สาม ลงมือทำ บ้านอยู่ห่างจากต้นไม้ เก้าสิบ เมตร ลบ บ้านอยู่ห่างจากบ่อน้ำ ห้าสิบห้า เมตร บ้านอยู่ห่างจากต้นไม้มากกว่าบ้านอยู่ห่างจากบ่อน้ำเท่าไหร่ ศูนย์ลบห้าไม่ได้ ยืมข้างหน้ามาหนึ่ง เป็นสิบ สิบลบห้าเท่ากับห้า เก้าถูกยืมมาหนึ่งเหลือแปด แปดลบห้าเหลือสาม
ตอบ บ้านอยู่ห่างจากต้นไม้มากกว่าบ้านอยู่ห่างจากบ่อน้ำ สามสิบห้า เมตร ตรวจสอบ คำตอบสมเหตุสมผล เพราะผลลบน้อยกว่าตัวตั้ง ตรวจคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เก้าสิบ ลบ ห้าสิบห้า เท่ากับ สามสิบห้า สามสิบห้า บวก ห้าสิบห้า เท่ากับ เก้าสิบ สามสิบห้า จึงเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ